สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้นะครับตั้งใจจะมาขอบคุณนะครับสำหรับ ทุกๆอย่างนะครับที่แฟนๆทำให้ผมนะครับ ก็มันน่ารักมากๆเลยนะครับ อย่าง ที่ทราบข่าวมาล่าสุดนะครับ ก็คือมีรถพยาบาลนะครับ ก็ มันเป็นสิ่งที่ ผมเห็นแล้วผมอมยิ้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ เออมนุษย์น่ารักนะครับ แล้วก็แบบทำเพื่อสังคมอะไรเงี้ยแล้วยังมีน้ำใจนะครับ ใส่ชื่อผลิตเข้าไปด้วยนะครับ ผมก็อยากจะมาขอบคุณนะครับ แล้วก็อยากจะมาบอกทุกคนว่า ขอบคุณสำหรับ คนไทยทุกๆคนในประเทศนะครับ ที่ ทำให้เขา มีชีวิตที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยทุกโปรเจกต์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเก็บขยะก็ตาม ไม่ว่าจะทำบุญให้เด็กกำพร้าหรือว่า ทำรถพยาบาลอะไรครับ อะไรก็ตามที่ทุกคนทำอะครับ ผมรู้สึกว่า คนไทยทุกคนเห็นแล้วนะครับ ว่า แฟนของผมน่ารักแค่ไหนนะครับ ก็อยากจะขอบคุณนะครับสำหรับทุกๆโปรเจกต์ที่ทำไปแล้วนะครับ แล้วก็ทุกโปรเจกต์ที่กำลังจะทำนะครับ ก็ ผมก็ ดีใจนะครับที่ ทุกคน ใจดีกับเพื่อนมนุษย์กันขนาดนี้นะครับ ก็มีโอกาสคงจะได้ทำบุญร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยังไงผมก็ขอขอบคุณนะครับแฟนๆทุกคนที่ทำโปรเจกต์ให้ผมนะครับ ที่แบบทำไปแล้วก็ตามหรือว่ากำลังจะทำก็ตามนะครับ ผมก็ ดีใจมากๆครับ ภูมิใจในตัวทุกคนมากครับ ขอบคุณมากๆนะครับ